คำถามข้อต่อไปค่ะ คุณผู้ชมถามอาจารย์อดัมมานะคะ แล้วก็ เอ่อ ซูชิงเนี่ยคิดว่ามันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับทุกๆคนรวมทั้งอาจารย์อดัมด้วย
คืออะไรครับ
ในช่วงใดช่วงหนึ่งของชีวิต นั่นก็คือเวลาพูดภาษาอังกฤษถึงการที่จะเผางาน หรือว่าการทำงานลวกๆค่ะอาจารย์อดัม จะพูดยังไงดีคะในภาษาอังกฤษเนี่ย
ลวกลวกแบบลวกไข่เหรอไข่ลวกอะไรเงี้ยใช่ไหม
<laughs> คุณไม่ burn ด้วยล่ะคะ
<laughs> ไม่เกี่ยวใช่ไหม
คุณไม่ คุณไม่ burn your work ด้วยล่ะคะ
อ๋อ oh, do you burn your work นะเอางานเอางานไปเผานะฮะใช่ไหม
อ่า อ่า
ไม่ไม่คือทำงานเขาเ
ไม่เข้าใจใช่ไหมคะ burn your work
ท่าที่เข้าใจคือประมาณว่าเราทำให้มันเสร็จเสร็จไปนะครับไม่ค่อยแคร์ว่าคุณภาพจะเป็นยังไง
อ่า
แต่ว่าเราพยายามทำให้มันจบจบไปใช่ไหมครับ
ค่ะ อืม
อ่าถ้างั้นเราแปลง่ายๆนะครับว่าอ่า
สุดยอด
I don't really care about my work. I just want to get it done. I just want to finish it. I just want to get it over with ก็ได้นะครับแล้วแต่จะพูดนะครับ
อืม
แต่ว่าถ้าเราจะอธิบายงานแบบนี้นะครับ อาจจะบอกว่า it is sloppy ถ้าสมมติมีคนที่เผางานนะครับ เห็นได้ชัดจากผลงานของเขาว่าเขาเผางานนี้นะฮะเขาไม่ได้ทำตั้งเขาทำไม่ตั้งใจนะฮะเขาทำแบบให้มันจบจบไปนั่นแหละนะครับ
ค่ะ อืม
เราบอกว่า he did a mediocre job.
ค่ะ
He was just trying to get it done อะไรเงี้ยซึ่ง
ว้าว
mediocre นะฟังดูหรูนะฮะแต่ว่า
พอเป็นคำศัพท์ที่แบบว่าสะกดยากพูดยาก แล้วก็ดูแบบเป็นหรูหรามาก
แต่ว่า ใช่ แต่ว่าจริง ๆ แล้วมันไม่ได้เป็นคำดีนะฮะคำว่า mediocre แปลว่าปานกลางนะครับ
ค่ะ
คือเราทำให้มันจบจบไปทำงานแบบเอ่อไม่ไม่เด่นนะฮะคือไม่ดีนะฮะ
อืม คือมันก็แบบว่าไม่ได้แย่ถึงขนาดใช้ไม่ได้ แต่ไม่ดีเลย คือแบบปานกลาง
ใช่หรือ
ปานกลาง
อ่านั่นแหละ หรืออาจจะบอกว่า
ค่ะ
he is a minimalist นะฮะ ซึ่งคำว่า minimal ก็คือน้อยที่สุดนะฮะ he is a minimalist ฟังแล้วเป็นยังไงครับ minimalist
ค่ะ ดิฉันนึกถึงคนที่แบบว่าจะต้องเป็นคนที่แต่งตัวเรียบง่าย ชอบความสมถะ ชอบใช้ของที่แบบ handmade อะไรแบบนี้ นึกว่าเป็นคำชมค่ะอาจารย์อดัม
อ่าไม่ใช่แล้วนะครับ จริงๆ minimalist เหมือนเป็นคำด่านะครับอดัมจำได้นะครับ ตอนเป็นเด็กพ่อก็จะด่าว่าอดัมเป็น minimalist ก็คือทำน้อยที่สุดเท่าที่มีคนเรียกร้องให้ทำนะฮะ
<chuckles>
ถ้ามีข้อเรียกร้องแล้วก็ทำตามนั้น แต่ว่าเราไม่ได้
ค่ะ
ทำเกินไปนะครับไม่ได้ทำเพิ่มนะฮะ
อืม
ไม่ได้เขาเรียกว่า we never go the extra mile ซึ่งการไปไมล์เพิ่มนะฮะไมล์ในที่นี้คือ mile นะฮะ mile เพิ่มก็คือเราทำมากกว่าแค่
อือฮึ
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เราทำ หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ย แต่ถ้า
อืม
we if we are a minimalist, then we will only do what is uh, minimally required นะฮะน้อยที่สุดนะฮะ
ค่ะ สมมติเขาบอกว่าขอห้าสิบ เอา เอาไป ห้าสิบ ไม่มีทางที่จะให้ หกสิบ เจ็ดสิบ ให้แค่นี้ก็พอ
ใช่ครับ
อันนี้เป็น minimalist นะคะ ไม่ใช่คำชมนะคะ ดิฉันเข้าใจผิดค่ะ
ถ้า อ่าเมื่อกี้นะฮะถ้าถ้าจะพูดถึงคนแบบนั้นนะฮะอาจจะเรียกว่าเป็นคนเรียบง่าย
ค่ะ
is he is a very simple man or a simple she is a very simple woman แต่ว่า
อ้าว
she is a minimalist หรือ he's a minimalist ฟังดูไม่ดีนะฮะ
อันนี้ด่าอันนี้ด่าละ <chuckles>
ใช่ เดี๋ยวแถมอีก สองสามคำนะครับ จะเป็นคำว่า careless นะฮะ careless คือมักง่ายไม่ค่อยแคร์นะครับ เพราะว่าคำว่า
ค่ะ
care แน่นอนคือ care นะฮะสนใจ
ค่ะ
careless ไร้ความแคร์ไร้ความสนใจในสิ่งที่เราทำนะครับ
อืม
ก็คือ อ่ามักง่ายนั่นแหละฮะ I don't care he I don't care about my work หรือ uh, he did a careless job or อ่าถ้าสมมติใช้เป็นอ่า adverb ก็จะเป็น he carelessly did that job อะไรเงี้ย or he did that job carelessly นะครับคำสุดท้ายนะครับที่จะแถมคือคำว่า
อืม ค่ะ
ชุ่ยนะฮะ sloppy. He did a really sloppy job.
อืม
He was just trying to get it over with นะฮะเขาก็ทำงานชุ่ยมากนะครับ เขาก็พยายามทำให้มันจบๆไปนั่นแหละนะครับ ไม่ได้พยายามไม่ได้ทำให้คุณภาพงานสูงนะครับ
ค่ะ
He doesn't care about the quality of his work.
อืม
He just wanted to get it over with
อยากให้งานมันจบๆไปงานก็เลยออกมาชุ่ยแบบนี้ค่ะ
นะฮะ <laughs>
คุณผู้ชมคะนั่นก็คือวิธีการที่จะพูดถึงการเผางาน การทำงานลวกๆทำงานชุ่ยๆ หรือว่าทำงานแบบไม่ใส่ใจนะคะ ทั้งหมดนี้ภาษาอังกฤษพูดแบบที่อาจารย์อดัมได้บอกไปแล้วค่ะ คุณผู้ชมถามว่าอาหารเค็ม อาหารเผ็ดนะคะ แล้วก็อาหารรสจัดรวมไปถึงรสชาติต่างๆของอาหารทั้งหมดเนี่ยพูดภาษาอังกฤษว่ายังไงดีค่ะ
อืม เอาเป็นอาหารเค็มก่อนนะครับ ก็จะเป็น uh, salty food นะฮะ ซึ่ง salty แน่นอนนะครับมาจากคำว่า salt ที่แปลว่าเกลือนะฮะ ซึ่งสังเกตการออกเสียงนะครับ ไม่ใช่ salt นะฮะ salt นะฮะ ต้องมี L มี
เซา
T นะครับ salt นะฮะ ถ้าเป็นเกลือนะครับ